Thank you คุณเมียแซ่บ
อุ่นนะ
แซ่บ
โอ้ my god โอ้ย
แซ่บ แซ่บอีหลี
โอ้ แซ่บ
ดีแท้แท้
โดนพี่น้อง
แซ่บ
โอ้ยแมนบ่นอมันแมนบ่นอติอ่ะลูกๆเด้ลูกๆเด้ว่าจังได เล็กคอแห้งเด้ลูกว่าจังไดแซ่บ
แซ่บ
แซ่บโอ้ยถึกใจพอแห้งตอนนี้เปื่อยๆถึกใจแห้ง
อืม
ขอบใจคุณพันละเมียแซ่บว่าซั่นเด้อแต่คนเฮ็ดแซ่บกว่าพี่น้องเอ๋ย แม่นบ่ หัวก่อยก็ได้ คนเฮ็ดแซ่บกว่ามันสั่นเออจนผัวก็ได้ป้าพุ่นน่ะเอาเอาจัดการได้ค่ะซุปเปอร์ปูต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 ูเบิ่งเอาพี่น้อง